สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ของชาวราศีตุลนะ หรือว่าชาวลัคนาตุลก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน ขออภัยที่คลิปออกช้านะคะ อาจารย์มีปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะ โอเค มาสำหรับการดูแบบรายปีเนี่ยนะคะนะอาจารย์ก็จะดูให้ทั้งเรื่องของพลังงานประจำปีนะคะ ดวงการงานการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะคะ รวมจนกระทั่งถึงสิ่งที่จะต้องระวังในปีนี้นะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง คลิปยาวประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ฟังชิวๆฟังสบายๆนะคะ ฟังไม่หมดก็มาฟังใหม่หรือว่ามาฟังซ้ำกันได้นะคะ โอเคสำหรับรายละเอียดดวงที่มันลึกกว่านี้มากกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังเพิ่มกันที่ดวงรายเดือน ซึ่งก็จะลงทุกเดือนเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงปี หกเจ็ด นี้นะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของพลังงานประจำปีคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานปีนี้นะคะ มาไตรมาสที่หนึ่งนะคะ Ace of Wands นะคะ ไตรมาสที่สอง Hierophant ไตรมาสที่สามนะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ไตรมาสสุดท้ายนะคะ Four of Pentacles นะคะ อ่า จริงๆแล้วอ่ะ พลังงานประจำปีนี้ออกไปในเชิงบวกซะมากกว่านะคะ ไปในโซนบวกนะคะ มีการเริ่มต้นงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ปีนี้นะคะนะมีที่ไอที่แบบโสดๆอยู่ก็น่าจะได้แบบปลื้มใครสักคนหรือได้มีแฟนนะคะ ในปีนี้เหมือนกัน แต่ว่าไพ่มันจะอยู่ในโซนประมาณกลางๆปีเป็นต้นไปนะ เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ถ้าจะมีโอกาสโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา ก็ขอให้เป็นเดือนเจ็ดไปก่อนก็แล้วกันกรกฎาคมเป็นต้นไปเปิดกันมาที่ต้นปีก่อนเลยนะคะนะไล่ไปไล่ไปทีละไตรมาสกันละกัน ไตรมาสแรกนะคะ พลังงานคุณเป็น Ace of Wands นะคะ ชาวราศีตุลหลายคนเลยนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เรื่องเรื่องของงานใหม่ หน้าที่ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ จ็อบใหม่อะไรบางอย่างเข้ามา ตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ขออภัยค่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ไปเริ่มงานใหม่นะคะ ก็ดูท่าทางว่าคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษนะคะ หรือว่ามีโปรเจกต์ส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะมีงานเสริมงานอะไรของคุณบางอย่างเนี่ยที่มันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ในปีนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เริ่มต้นได้ดีนะคะ ขอให้รักษาความขยันความสม่ำเสมออย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาไตรมาสที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ดูท่าทางตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ สามเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนให้คำแนะนำนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ หรือว่าไป take course เข้าสัมมนาอบรมอะไรบางอย่างในช่วงเมษช่วงเมษาเป็นต้นไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียกว่าของคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่นะคะมาให้การสนับสนุนที่ดีเลยทีเดียว ใครที่อยู่ในสายอาชีพพวกแบบเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ขออภัยเป็นครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าให้ความรู้ให้เรื่องของแบบความสามารถคนอื่นนะคะนะก็จะงานดีขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะมีงานบุญงานกุศลบ่อยครั้งหรือเผลอๆปีนี้คุณอาจจะทำตัวเป็นแม่งานนะคะจัดงานบุญอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะช่วงสงกรานต์นะคะ ต่อมานะคะกลางปีเป็นต้นไปครึ่งปีหลังนะคะเปิดมาด้วย Ace of Cups นะคะอ่าใครโสดๆอยู่หรือว่า ใจโสดๆนะคะดูท่าทางจะไม่พ้นอ่ะคุณน่าจะมีใครสักคนเข้ามานะคะทำให้ใจฟูทำให้ใจสั่นหวั่นไหวเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบบนะมองไปทางไหนมันก็เหมือนใส่แว่นสีชมพูตลอดอ่ะมีความสุขแฮปปี้กระดีกระดานะคะได้ของขวัญของฝากได้อะไรดีๆเข้ามาได้เจอคนถูกใจนะคะมาเริ่มต้นมาคุยกันแล้วมันแบบนะแหมจากที่เหนื่อยๆหอบๆจากที่แบบรู้สึกเซ็งๆชีวิตคุณก็น่าจะมีกำลังใจอะไรเข้ามาเนี่ยในช่วงกลางปีเป็นต้นไปด้วยทีนี้พอมาถึงไตรมาสสุดท้ายนะคะพลังงานคุณเป็น Four Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงปลายปีนะคะอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมากนิดนึงไม่ใช่ว่าคุณไม่มีนะคือคุณมีตังค์นะคะแต่คุณไม่กล้าจ่ายนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกังวลอนาคตรู้สึกอยากเก็บเงินมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูพลังงานคุณจะอั้นๆนะอะไรที่คุณอยากทำคุณจะไม่ค่อยกล้าทำหรือว่าไม่ค่อยกล้าลงตัวไปทำมันเต็มที่สักเท่าไหร่นักเนาะพลังเหมือนพลังงานมันอั้นๆอยู่ในช่วงปลายปลายปีนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างนึงที่คุณอยากจะจะต้องใช้เงินจะต้องใช้เงินก้อนนะคะนะคุณก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะไปใช้จ่ายจุกจิกเรื่องอื่นๆมากมายนักอยู่ในอยู่ช่วงเวลาของการเก็บเงินสะสมเงินนะคะ พลังงานตลอดปีก็ประมาณนี้นะคะทีนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละเรื่องนะคะสำหรับเรื่องหลักๆนะคะการงานการเงินความรักเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะคะการงานเดี๋ยวจะดูให้เป็นทีละไตรมาสนะคะหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนนะคะนะเริ่มกันที่ไตรมาสแรกก่อนเลยนะคะมาดูกันเนาะไตรมาสที่หนึ่งนะคะสอง สามแล้วก็สี่นะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าไพ่เพิ่มเติมเนาะก็คือขยายความเพิ่มเติมว่าแต่ละไตรมาสเป็นยังไงบ้างนะคะไตรมาสที่หนึ่งนะคะการงานของคุณ Nine of Pentacles นะคะไตรมาสที่สอง Page of เอ่อ Knight of Pentacles นะคะนะแล้วก็ Two of Wands นะคะแล้วก็อ่ะมา Queen of Pentacles นะคะไพ่เหรียญขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าเรื่องของการงานนะคะมีเรื่องของอ่ะมาเริ่มกันที่ต้นปีก่อนเลยนะคะการงานดูท่าทางอาจจะ การงานไม่ใช่ไม่ดีนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเรียกว่าการงานดีนะคะเพียงแต่ว่าการงานคุณจะอยู่ในจุดที่แบบเหมือนวางแผนระยะไกลนะคะหรือว่าเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวดอกผลอะไรต่างๆอ่ะบางคนก็จะมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะหรือว่างานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจขนาดใหญ่การลงทุนที่ดินนะคะอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยเนาะการงานให้ดอกให้ผลดีการงานค่อนข้างโอเคนะคะนะถ้าต่อให้ทำอาชีพอื่นนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอื่นๆเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ได้ลูกค้าเจ้าใหญ่ได้จับงานใหญ่เนี่ยเข้ามาด้วยนะคะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มไหม จริงๆปีนี้การเงินการงานเป็นเงินเป็นทองนะไพ่เงินขึ้นมาเนี่ยสามในสี่ใบเลยทีเดียวนะคะใครที่ทำธุรกิจลักษณะของที่ปรึกษานะคะจะมีคนมาชวน เอ่อจะมีคนมาชวนคุณอะไปลงทุนเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มอย่างอื่นด้วยกันเนาะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็ตามทีนะคะจริงๆไพ่มันขึ้นในลักษณะของการเป็นหุ้นส่วนการสร้างกิจการการขยายกิจการเนี่ยนะคะสามเดือนแรกคุณจะมีโอกาสเรื่องของการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองนะคะใครที่เพิ่งย้ายงานมาอะไรมานะคะอาจารย์มองว่าคุณจะได้ทีมงานที่ค่อนข้างดีนะคะนะ งานใหม่อาจจะเป็นลักษณะของงานที่ปรึกษาก็ได้เนี่ยนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานคุณโอเคนะเป็นทีมงานที่โอเคนะคะช่วยเหลือกันดีอะไรกันดีแล้วก็อ่ะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเจอคนถูกใจในแวดวงการงานได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไตรมาสที่สองนะคะมาดูกันนะคะการงานของคุณนะคะ Nine of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าการงานของคุณก็ยังคงทรงๆตัวนะคือไพ่มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนักแต่จะมีเพิ่มคือเรื่องของการวางแผนการลงทุนเพิ่มเติมนะคะคุณอาจจะขยายกิจการนะคะกับการเอ่อกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มอะไรเพิ่มนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการคิดหรือการวางแผนซะมากกว่ายังไม่ได้ขยับทำยังไม่ได้ขยับตัวทำอะไรแบบว่าชัดเจนมากนักเหมือนคุณกำลังลังเลไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนรู้สึกตัวเองยังไม่ perfect พอเลยยังไม่ยังไม่ได้มีความรู้มากพอคุณก็จะมีเรื่องของการลงทุนด้านความรู้เพื่อการงานเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม Nine of Wands นะคะ Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะอ่ะน่าจะได้เดินทางกันบ่อยขึ้นแหละนะคะนะงานคุณจะเป็นลักษณะของงานที่ต้องออกไซต์นะต้องไปคุยกับลูกค้าหรือต้องต้องลงไปดูไปดีลกับช่างหน้างานนะคะ ได้รู้จักคนเยอะขึ้นอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจนะ เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในทีมอยู่บ้างนิดนึงนะคะอืมอ่ะมีโอกาสเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาด้วยนะในช่วงไตรมาสที่สองนะคะ ต่อมานะคะครึ่งปีหลังนะคะคุณได้ไพ่สองไม้เท้านะคะอ่าเรื่องของการเข้าหุ้นร่วมหุ้นร่วมร่วมทุนเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะถ้าต้นปีคุณได้ทำไปกิจการหนึ่งแล้วนะคะแล้วยังไม่ไปไม่ถึงไหนมองว่ากลางปีเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีการลงทุนหรือว่าการร่วมมือกับจับมือกันทำแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นนะคะบางคนนะที่ทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะได้ทำงานประเภทที่แบบงานสองหน้าที่งานสองจ็อบนะคะหรือว่าคุณทำของคุณตำแหน่งนึงแล้วคุณก็ต้องไปช่วยอีกคนนึงในตำแหน่งนึงนะคะนะรับเงินเดือนตำแหน่งเดียวแต่ต้องควบสองตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะอืม ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มดูซิ Three of Swords นะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Four of Wands นะคะระวังการมีปากเสียงการมีปัญหานะคะนะกับผู้ใหญ่กับคนที่เอ่อร่วมหุ้นกันด้วยนะอืมระวังไว้ให้ดีนิดนึงการสื่อสารจะมีปัญหานะคะ หรือว่าคุณได้รับแรงกดดันอะไรบางอย่างจากเจ้านายขึ้นมาเนี่ยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัวของคุณเนี่ยชักจะก็ชักจะเริ่มแบบตึงๆนะคะ คือชักจะเริ่มมีเรื่องเครียดๆเข้ามาละ อาจจะแบบเอ๊ะขัดใจกันเอง ขัดแย้งกันเองกับหุ้นส่วนกับแฟนเราหรือเปล่านะคะ อืม ต่อมาปลายปีนะคะไพ่เหรียญอีกเช่นกันนะคะ เป็น Queen of Pentacles เลยนะคะ เรียกว่าคุณก็น่าจะมีเงินนะคะ เข้ามัดเข้ามือนะในช่วงปลายปีนี่แหละ เพียงแต่ว่าไพ่พลังงานคุณในในในรอบแรกนะคะ มันเป็นสี่เหรียญคุณก็อาจจะมีเงินนะ แต่ยังไม่ค่อยกล้าใช้จ่ายสักเท่าไหร่นะคะนะธุรกิจการงานต่างๆเนี่ยทำเงินให้คุณได้ดีทำยอดได้ดีนะคะ ใครที่เร่งๆจะปิดยอดนะคะ เรียกอาจารย์เรียกบอกเลยเลยว่าปลายปีนี้นะคะ คุณไต่ไปถึงยอดที่คุณน่ะนะวางเป้าหมายไว้หรือเจ้านายกดดันลงมาได้อะค่อนข้างชัดเจนนะคะนะได้แน่นอนอะนะแล้วก็เรื่องของโบนัสเรื่องของเงินรางวัลอะไรต่างๆนะคะที่เขาคอมมิตคุณไว้อะอาจารย์มองว่าคุณก็น่าจะสมหวังด้วยเช่นกันนะคะไพ่สี่เหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ต่อด้วย Emperor นะคะแล้วก็หนึ่งไม้เท้า นอกจากจะทำเงินนะคะ หรือว่าทำกำไรต่างๆจากงานของตัวเองได้แล้วเนี่ยนะคะ ได้โบนัสได้อะไรมาแล้วอ่ะคุณก็จะมีรางวัลเป็นเรื่องของตำแหน่งงานเนาะหรือการได้ไปต่างประเทศ การได้ไปเริ่มต้นใหม่ได้ตำแหน่งใหม่นะคะ แล้วก็อ่ะมีโอกาสที่คุณอาจจะโดนจีบนะคะนะโดนบริษัทอื่นมาจีบมาซื้อตัวเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะจบปลายปีนี้เรื่องงานได้ดีเลยทีเดียว จริงๆแล้วก็ไม่เลวนะสำหรับทั้งปีนะคะไพ่อยู่ในแดนบวกเช่นกันสำหรับเรื่องของการงานชาวราศีตุลนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณปีหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินคุณนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะทายให้แบบเป็นทีละไตรมาสแล้วขยายความนะคะ การเงินไตรมาสที่หนึ่งนะคะไพ่ The Hermit นะคะ ต่อต่อมาไตรมาสที่สองนะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Six of Wands นะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ การเงินช่วงต้นต้นปีนะคะนะ ค่อนข้างเรียบๆง่ายๆ นิ่งๆ นิดนึงนะคะ คือ ถ้าคุณทำงานประจำเงี้ยรายได้เดิมต่างๆที่คุณเคยได้มาก็ยังคงเท่าเดิมนะคะแต่ว่าเรื่องของยอดขายเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยช่วงสามเดือนแรกอ่ะอาจจะยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นักนะคะเหมือนการงานการเงินของคุณเนี่ยคุณยังกินบุญเก่าหรือกินเปอร์เซ็นต์เก่าอยู่ต่อไปก่อนนะคะแต่นะคะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าใครที่ทำธุรกิจนะคะหรือว่าทำงานประเภทที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนครูบาอาจารย์นะคะนะหรือว่าเป็นแบบเป็นโค้ชเป็นอะไรพวกนี้เป็นคนที่แบบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ความรู้คนอื่นอาจารย์มองว่างานคุณเข้ามาเยอะนะแต่ว่าเข้ามาแบบเงียบๆนะคะนะไม่หวือหวานักแต่เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่สองนะคะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกนะคะนะเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะคุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะการเงินตอนนี้ดีเลยทีเดียวนะคะนะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่โปรเจกต์ก้อนใหญ่หรือว่าได้เงินจากธุรกิจอสังหานะคะงานก่อสร้างก็ได้งานซื้องานขายอสังหาก็ได้เช่นกันนะคะได้เจอลูกค้ารายใหญ่นะคะบางคนก็จะได้ดีลกับเอ่อจะได้เงินมาในลักษณะของการแบบเงินเป็นเงินกู้ก็ได้เช่นกันนะอ่ะถ้าหากว่าไปคุยกับธนาคารจะกู้จะขอ โอ ดี หรือจะอะไรก็ก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสสมหวังสูงบางคนก็จะได้มาในรูปแบบของมรดกเงินตกทอดหรือว่าเงินที่ผู้ใหญ่นะคะเข้ามาเรียกว่าให้เราอะอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันไพ่อยากบอกอะไรเพิ่ม Page of Wands นะคะ Knight of Swords นะคะแล้วก็ Two of Wands นะคะอ่ะการเงินนะคะช่วงช่วงไตรมาสที่สองอันนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณอาจจะระวังนิดนึงจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างหุ้นส่วนหรือว่าทะเลาะกับเด็กก็ได้นะคะแล้วก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กนะคะเกี่ยวเรื่องของการเรียนการเดินทางอะไรพวกนี้เข้ามานะคะอืมน่าจะมีการเพิ่มทุนนะคะสำหรับธุรกิจที่มีมีเรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยนะคะแต่ว่าก็คุยกันให้เคลียร์นิดนึงเนี่ยเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ใจร้อนไงเรื่องเงินระวังอาจจะแบบงัดข้อกันได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะต่อมาไตรมาสที่สามนะคะครึ่งปีหลังนะคะ Six of Wands นะคะการเงินไปได้เรื่อยๆไปได้สวยนะคะนะเคยทำเงินทำอะไรได้มาประมาณไหนนะคะคุณก็จะอยู่ในเลเวลประมาณนั้นเนี่ยนะคะนะแต่ถ้าหากว่าคุณแบบเรียกว่าถ้าคุณปั้นพยายามปั้นยอดตัวเองนะคะหรือว่าพยายามที่จะเอ่อตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้อะอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้มันก็บอกได้ถึงความสำเร็จด้านการเงินเช่นกันนะในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะหกไม้เท้าแต่ว่าความสำเร็จของคุณน่ะไม่ได้มาจากตัวคุณคุณคนเดียวนะเหมือนคุณได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะคะจากคนอื่นๆด้วยเนาะอืมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม Knight of Wands นะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะนะเป็นช่วงเวลาที่การเงินคุณจะต้องแบบทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะ มีเรื่องของการเดินทาง หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ connection นะคะนะเหมือนกับว่าเราแบบอาจจะพาลูกค้าไปเลี้ยงเนาะเพื่อหวังผลประโยชน์ในภายหน้านะคะ หรือว่าพาว่าที่หุ้นส่วนนะคะนะว่าที่ partner เนี่ยไปเลี้ยงไปคุยพาไปต่างประเทศพาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอืมบางคนช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะ ออกรถใหม่อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะมีโอกาส ถ้าไตรมาสที่สามเนี่ยยังไม่ได้ออกนะคะ ชัดๆเลยเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปออกรถนะคะ หรือว่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับรถลาของเราเนี่ยไตรมาสที่สี่ค่อนข้างชัดเจนไพ่ขึ้นมาเป็น Chariot แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะนะแต่ว่าดีตรงที่บางคนที่ทำค้าขายหรือว่ามีการติดต่อกับต่างประเทศเนี่ยคุณก็จะได้ผลประโยชน์ได้เงินนะคะ มาจากต่างประเทศด้วยในช่วงปลายปีก็คือเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เป็นต้นไปนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีกไหม การเงินคุณในช่วงปลายปีนะคะอาจนอกจากเรื่องของรถแล้วคุณก็อาจจะกันการเงินไว้บางส่วนสำหรับการซ่อมบ้านนะคะหรือว่าการรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัยออฟฟิศหรือว่าร้านค้าของคุณด้วยนะคะนะแล้วก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆกับคนรักนะคะแบบประเภทที่แบบพากันไปเที่ยวนะคะหรือว่าพากันไปหาความสุขเนี่ยแบบนี้นะคะในช่วงปลายปีนะคะแต่โดยรวมการเงินนะคะไม่ติดขัดนะอาจจะมีตึงๆนิดนึงหรือว่าเงียบๆไปนิดนึงแค่ช่วงต้นปีสามเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ โอเคการเงินประมาณนี้สำหรับปีหกเจ็ดนะคะทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณนะคะเดี๋ยวจะดูให้เหมือนเดิมเป็นไตรมาสนะคะแต่ว่าก็จะแยกอ่านเป็นสำหรับทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วก็คนที่มีคนคุยด้วยนะคะ Five of Cups นะคะไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองนะคะ King of Wands ไตรมาสที่สามนะคะ Page of Wands นะคะแล้วไตรมาสที่สี่นะคะ Ace of Swords นะคะ อ่ะมาเปิดมาสามเดือนแรกนะคะคุณได้ไพ่ห้าถ้วยเลยอาจารย์มองว่าช่วงต้นปีนะคะความรักไม่ว่าจะ status ไหนก็ดีทั้งโสดทั้งมีแฟนหรือว่ามีคนคุยเนี่ย status ความรักไม่ค่อยดีนักนะคะนะ คือ มันไม่ถึงกับว่าจะเลิกกันไปซะทีเดียวอะแต่ว่าเขาอยู่ในโหมดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่พอใจหรือว่าเสียใจอะอยู่แทบจะตลอดเวลานะคะสำหรับคนโสดอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าคุณน่าจะไม่ได้สมหวังกับคนที่คุณเล็งๆหรือว่ามองๆนะคะมีโอกาสด้วยว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาวอแววอแวให้คุณรำคาญใจอีกด้วยนะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะห้าถ้วยแบบนี้นะคะบางทีคุณตั้งความหวังในตัวเขาเอาไว้ต่ำๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขาก็มีโอกาสว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้รักษาคำพูดกับเราหรือว่าบางทีทำผิดกับคุณเนี่ยซ้ำๆซากๆนะคะคุณก็เสียใจแหละแต่ว่าคุณก็ยังยังตัดเขาไม่ได้อะนะคะยังตัดเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าจะจิตตกมากก็เหอะนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะเหตุการณ์ก็พอๆกันก็คือมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาทำให้เราไม่โอเคนะคะเช่น เทนัดนะคะหรือว่าเราไปจับโป๊ะได้ว่าเขาก็คุยกับคนอื่นนะคะหรือว่าไม่รักษาสัญญาหรือว่าเขามีอะไรบางอย่างที่โกหกเราเนี่ยนะคะ ต่อมาไตรมาสที่สองนะคะความรักของคุณนะคะคุณได้ไพ่คิงไม้เท้านะคนโสดนะคะถ้าต้นปีถ้าสามเดือนแรกอกหักไปมาดูที่ไตรมาสที่สองนะคะเมษายนเป็นต้นไปนะคะนะคุณน่าจะมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะอาจจะเป็นเจ้านายเป็นรุ่นพี่เป็นคนที่มีอาวุโสมากกว่าเรานะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบเราอยู่ใต้ under อำนาจของเขาเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถืออย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าทิศทางนะคะมองว่าก็คุยกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคนนี้ดูท่าทางเขาจะบ้างานหรือสนใจเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าซะส่วนมากนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะนะอ่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของการงานเรื่องของความมั่นคงต่างๆนะคะถามว่าจะได้กลับมาเคลียร์กันไหมมันเหมือนว่ามันถ้าหากว่ามีเรื่องผิดใจกันมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะพอเข้าเดือนเมษายนอ่ะมันไม่ใช่การเคลียร์นะสถานการณ์มันดีขึ้นเพราะว่าต่างคนต่างไปยุ่งเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะคะเขาก็อาจจะมีการพูดจาหรือมีการแบบเคลียร์อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆประเภทที่แบบว่าเธออย่าใส่ใจเรื่องนี้มากเลยมาสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้ดีกว่าเรื่องนี้ปวดหัวมากกว่าอะไรประมาณนี้นี่คือวิธีเคลียร์ของเขานะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะนะก็คล้ายๆกันนะคะคือความสัมพันธ์ถ้าถ้ามีคนคุยอยู่ในช่วงนี้นะคะอาจารย์มองว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะหวานไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่นักอะนะคะส่วนใหญ่ก็สนใจเรื่องงานหรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบความก้าวหน้าของตัวเองแต่ว่าเสน่ห์ของคนคนนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะคือคุณอยากได้คนที่เป็นผู้ใหญ่อยากได้คนที่มีความก้าวหน้าหรือว่าเป็นคนที่แบบคุณคุณต้องวิ่งไล่ตามเขาอะ <laughs> เขาค่อนข้างอยู่ในโหมดประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะกลางปีเป็นต้นไปนะคะเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าหรือไตรมาสที่สามนะคะไพ่ Page of Wands นะคะอ่ะเรื่องของความรักจะทำให้คุณกระตือรือร้นหรือว่ามีความขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะสำหรับอันนี้สำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีเด็กเข้ามาชุดเข้ามาคุยด้วยเนาะอาจจะเป็นรุ่นน้องหรือว่าเป็นแบบลูกน้องเรานะคะเด็กกว่านะคะอืมเข้ามานะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะนะก็ส่วนใหญ่ถ้าหากว่ามีลูกแล้วก็จะวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องบริวารเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่หรอกต่างคนต่างยุ่งเรื่องของตัวเองด้วยนะเนี่ยอืม ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะความรักโอเคความสัมพันธ์น่าจะกลับมาเริ่มมีมี passion มากขึ้นแต่ให้ระวังนิดนึงด้วยความเป็นด้วยความที่มันเป็นไพ่เด็กนะคะเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรืออาจจะมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้นะคะในช่วงเดือนเจ็ด แปด เก้าเป็นต้นไปนะคะทีนี้พอมาถึงปลายปีนะคะไพ่ความรักของคุณนะคะมันเป็นไพ่แปดดาบเรื่องของความรักเนี่ย เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะดูท่าทาง ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาสักเท่าไหร่ก็ตามทีอ่ะคุณยัง move on ไปข้างหน้าไม่ได้เลยนะคะเหมือนชีวิตคุณอ่ะติดอยู่กับอดีตหรือว่าติดอยู่กับสิ่งที่คุณไม่สามารถจะแบบแก้ไขได้อะนะคะแล้วก็เหมือนเป็นปมในใจอะไรบางอย่างนะคะคุยกับใครแล้วไม่ work แต่คุณก็ตัดใจไม่ลงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนี่ยนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะอันนี้ต้องเตือนนิดนึงว่ามันจะมีเรื่องของภาระหรือพันธะบางอย่างนะคะเช่นเรื่องของหนี้สินหนี้บ้านหนี้รถนะคะหรือว่าหนี้บางอย่างที่แฟนเราไปทำไว้อะไรไว้แล้วเราจะต้องแบบกระโดดลงไปช่วยเขาหรือว่ามันเป็นลักษณะของการจำใจต้องจ่ายจำใจต้องช่วยนะคะเหมือนถูกมัดมือชกอะนะคะอืมแล้วก็ความสัมพันธ์มันก็ผะอืดผะอมน่าดูนะคะจะเลิกก็ยากจะอะไรก็ยากยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยนะคะถ้ามีหนี้ร่วมกันอะไรขึ้นมาหรือมีมีเรื่องของแบบอ่ะแฟนเราไปแบบไปก่อหนี้ไปอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณอยากจะเลิกคุณก็เลิกไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะนะความสัมพันธ์ถ้ามีคุยกับใครในช่วงปลายปีเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะระวังเขาแก๊สไลท์คุณหรือว่าเขา เขาหลอกลวงคุณเขาหลอกล่อคุณให้คุณติดกับอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคนะคะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก็รู้อยู่นะว่าเขาก็มีนิสัยที่แย่อะไรบางอย่างเนี่ยแต่คุณก็ไม่สามารถจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะเหมือนเขาแบบกระตุกเชือกคุณไว้ตลอดเวลาเวลาที่คุณอยากจะลุกเดินหนีอ่ะเนี่ยนะคะความสัมพันธ์มันจะประมาณนี้ toxic นะเนี่ยอืม สำหรับความรักนะคะทั้งปีของชาวราศีตุลก็ประมาณนี้ทีนี้มาต่อกันสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะมาดูกันหน่อยนะคะว่าชาวราศีตุลมีอะไรที่ต้องระวังบ้างไหมนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะอย่าไปยุ่งกับพวกแบบ พวกมาเฟียพวกมีอำนาจพวกเขาพวกทำงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจแบบเทาๆดำๆทั้งหลายนะคะไม่งั้นคุณต้องอยู่ในภาวะแบบระวังตัวนะคะไปตลอดทั้งปีเลยทีเดียวแล้วก็ระวังตัวโดยที่คุณไม่รู้ว่าวันไหนคุณจะซวยหรือวันไหนแบบต่อให้คุณไม่ได้แบบไปไปลงร่วมธุรกิจอะไรกับเขาเงี้ยแต่บางทีคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะแบบโดนกระเซ็นกระสายนะคะหรือว่าซวยโดนซัดทอดอะไรอย่างเงี้ยมาวันไหนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ห่างได้ก็อยู่ห่างนะคะนะระวังพวกเอ่อของมีคมพวกแบบสิ่งที่มันเป็นอาวุธสิ่งที่มันเป็นแบบของอันตรายอะนะคะอย่าไปยุ่งมากนักนะหรือว่าถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้นะคะก็มีสตินะคะอืม นะต่อมานะคะแล้วก็ ระวังคนมากระโดดเกาะคุณเป็นเห็บเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่างานตัวเองไม่มีปัญญาทำเดินได้ก็ไม่ยอมเดินทำทำอะไรทำได้ก็ไม่ยอมทำหรือว่าบางทีโยนหนี้นะคะหรือว่าโยนปัญหาของตัวเองอะมาให้คุณแบกนะคะอืมปีนี้จะเป็นปีที่มีคนมาอิจฉาคุณนะชาวราศีตุลนะคะอิจฉาคุณถ้าอิจฉาอย่างเดียวไม่มีปัญหาหรอกแต่ระวังว่าอิจฉาด้วยแล้วก็ขัดแข้งขัดขาด้วยเนี่ยนะคะมันน่ารำคาญนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงดวง <laughs> ดวงของชาวราศีตุลในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออภัยอีกครั้งที่คลิปมาช้านะคะนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงนะคะดวงเป็นยังไงนะคะที่อาจารย์อ่านไปเนี่ยตรงกับแผนชีวิตของคุณบ้างหรือเปล่าก็ก็คอมเมนต์กันมานะคะนะจะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย